เสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลัง
สวัสดีครับพูดไม่สวัสดีกันวะ
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ
วันนี้อยู่ใน Cenzgod นะครับ แล้วก็คุณ อยู่นานนะครับ แล้วก็
เซนเกมเมอร์
ปักเซนเกมเมอร์ EXE อีกแล้วนะครับผม
ติดตามช่องนะครับ
ติดตามไปนะฮะ ติดตามไปเลยนะฮะ
แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่รู้จะลงคลิป
วันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมด4 20 20 BR ใช่ไหม หรือว่า
R โหมด
20 versus 20 ใช่ไหม แล้วก็
ใช่
Battle Royale Ground
ใช่
มันเป็น แบบ Battle Royale เหรอ
โหมดนี้นะครับเป็นโหมด VR แต่ว่า คุณตายแล้ว คุณก็เก็บของเหมือนเดิม แล้วก็เกิดใหม่ได้เรื่อย
ก็เหมือนแบบที่มันเคยสร้างขึ้นที่มันเคยชุบชีวิตได้แต่ก่อนนี่
ๆ ใช่มันเหมือนกับเอาโหมด MP มาใส่โหมด Battle Royale
โอเค
เราไปเริ่ม
มาดูกันว่าจะมันแค่ไหนนะครับตานี้
มันเป็นโหมดใหม่ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวโหมดนี้กันนะครับ
ใช่
ให้คุณโยนัทพิวให้ดูนะครับผม
น้ำมัน
ไอ อะไรเนี่ย อะไรขึ้นมันจะเป็นรูปโดนอะไรวะ
ไหนอะเฮ้ยเล่นยังไงไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ยเราต้องหาปืนไหมอะ
มันไอเซนมันต้องคอมกูว่าอันนี้มันต้อง combo กับไอเปิด map scout เหรอเปิด map อะ
เอ้ย โหมดนี้เราใช้เป็นโหมด first person นะ
เขาเป็นโล่เอง
first person มันใช้ไม่ได้โหมดนี้
เขาโล่นะ
เป็นโหมดแบบผู้เล่นคนเดียว มุมมองผู้เล่นคนเดียว
ผู้เล่นบุคคลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ เป็น
เฮ้ย
มุมมองบุคคลเล่นที่หนึ่ง
อืม
โอ้โหเขาบอก
หายตัวได้ไงวะขี้โกงอ่ะ
เขาก็บอกเลยครับที่ปืน
หายตัวต่อหน้าต่อตาให้ดูเลย
แต่เป็นปืนม่วงเลย ปืนม่วงสองกระบอก เฮ้ยทำไมเรา skin
มาพี่น้อง ไอ้
ก็มันไอ้นั่นไงไม่เข้าใจเหรอ
คนทั่วไปเขาจะลงโหมดส่วนตัวเองใช่ไหม แต่เรา ลงฝั่งศัตรู
ทำไมวะ
ตามมาตามมาฟาร์ม
มึงเป็นหัวหน้าโดดใช่ไหม
ลงฟาร์มลงฟาร์มลงฟาร์ม เราจะวิ่งไปบวกเลย
ไม่เอาเฮ้ย แพ้นะบอกเลย มีคนไกลๆอย่างกูเนี่ย
ฟาร์มอยู่ไหนวะ นี่เหรอ
เนี่ย
มามา เราจะวิ่งบวกเลย ไอ้แบบ ออกมาเพื่อนเหรอ
มันมีบอสอยู่ไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ไง
นะมันเป็นแบบใหม่นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรา
แบบใหม่อะไรครับเป็นโหมดใหม่นะเปิดใหม่ไม่ใช่แบบใหม่แบบเดิมนะพี่น้อง
นั่นแหละ <laughs> พูดผิด
เฮ้ยเตอร์ AK
อย่าเข้าใจผิดนะ
ก็ติดมาจาก Roblox
เอาก่อน AK
เฮ้ยกูไม่มีปืนเลยว่ะ
เอามาเอามาเอามาให้
กูมีอยู่โหตอนนี้กูมี
มี AK สองกระบอก
ปืน โหดๆปืนหนึ่ง
เฮ้ยใครยิง
มี AK สองกระบอกบอกเลย
โห มดนี้อย่ายิงเล่นนะ มันแยกไม่ออกว่าศัตรูหรือคนหรือทีมเรานะ ไม่หมายถึงว่ายิงแบบยิงขึ้นฟ้าอย่าพยายามจะยิงเพราะกูแยกไม่ออก
คืออะไรวะ มี snipe
เฮ้ยมี AK ด้วยว่ะเฮ้ยสไนนั้นกากเซนเนี่ยไปเอาเลยมันเขี้ยหมาก็เห่าจังเลย
คืออะไรวะ อันนี้มา
อุ้ยสาย
เฟิร์สบัตรครับพี่น้อง
นี่แหละ
ดีป่ะ
เฮ้ยหมาเงียบดิ
<laughs> มันก็บอกว่าขอไปอย่ารบกวน
ไอ้เหี้ยนี่หมามันก็เห่าเหมือนกันนี่ว่ะเฮ้ยมันอยู่นี่ตามันอยู่นี่มันอยู่นี่คนมันอยู่นี่
ยิงมาเลยยิงมาเลย
ยิงมันยิงมัน
มันบุกฝั่งเรามันบุกฝั่งเราเราต้องฆ่ามัน
โอ้ย นี่ไงแตกไปหนึ่ง
เอานี่ไงเห็นแล้ว เอาแตกก็ ทำไมมันแตกอะ
ยิงบอสไหมยิงบอสไหม
คนเยอะจังวะ เอาดิเอาดิเอาเลยนี่
ไหนอะบอสอยู่ไหนอะ
บอสอยู่ตรงนี้เส้นตามมาดิ
ไปยิงบอส
บอสอยู่ตรงนี้ตรงใหญ่ๆเนี่ย
ไปยิงบอสยิงบอส
ไหนอันไหนใหญ่
ไปเอาเกาะสาม ไอ้เดี๋ยวบอสมันไม่เกิดนี่หว่าไม่กลับไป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 บอสไม่เกิดบอสไม่เกิด
เราอย่ามากลางแจ้งมันไม่ดี
โหมดนี้บอสไม่เกิดถ้าอยู่ตรงหัวข้างบนนั้นคือทีมเรา
โอ้กูยิงแต่เพื่อนรู้สึกจะหมดแล้ว
อ๋อ
สองคน
ยิงก็ ยิงสองตายแล้ว
เฮ้ยมีคนเราทิ้งเพื่อนไปคนหนึ่งไว้ฟาร์มนะ เฮ้ยมา
ถ้าเราบุกฝั่งมันเลย
อันนี้เหรออันนี้
เฮ้ยตรงนี้กูมาแล้วไม่มีอะไรตา
AK
ไม่เป็น
กูมาแล้ว
มาตามมาตามมา
เอา AK ไม่ให้
เราจะไปเก็บ airdrop ฝั่งมันเลย
เฮ้ยขอกูจะเอาหนึ่ง AK117 AK117
เราไปเก็บ airdrop ฝั่งมันดีกว่าไป
ไปเก็บกันมึงอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะกำลังจะไป airdrop ตรงสีแดงอ่ะฝั่งสีแดง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมา นำทัพเราเป็นผู้นำทัพเพราะเรามีโล่
โหมดนี้ต้องเล่นแบบห้าวๆนะ
เราเองมาผิดทางเฮ้ย
เราแบบจะไปซุ่มแบบไม่ได้เลยใช่ไหมเราต้องแบบ
ไม่ซุ่มเราวิ่งบวกอย่างเดียว
เพราะว่าถ้าซุ่มเนี่ยมันมีสิทธิ์แพ้
เฮ้ย
เยอะใช่ไหม
สีแดงสีแดงมันเปิดกล่องแล้วไปดีกว่าจะไปบวกชอบบวก วัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
ขึ้นไปทีวู
รอก่อนรอก่อนรอก่อน้เฮ้ย
ไอ้ตากูอยู่บนนี้ เส้นเห็นกูไหม
เห็น
กูอยู่ข้างบนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตายเลยมารอเขาก่อน
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันกำลังตามไป
เดี๋ยวกูดูไอ้เซนอยู่
โอ้เพื่อนมีตั้งหลายคนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไปนะไป support เพื่อน
ไอ้ตากูอยู่ข้างบน
มันกำลังไอ้เข้า
ลงมาดิ
airdrop เนี่ย
มันขึ้นไปยังไงวะ
กำลังวิ่งใส่ airdrop
กูมี ไอ้ที่ดึง
ยิงมัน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 
ตายระวังตายระวังตาย
เอ้ยลงไปยังไงวะ
ไหวไหมไหวไหม อ๋อมึงยังไม่โดนยิง
มีคนอยู่ใช่ไหมข้างบนเนี่ย ใช่ไหม
แตก
ฆ่าใครวะน่ะไอภาษาจีนอีกแล้วกูเกลียดคนภาษาจีน
ด้วย AK47
อะไรคนภาษาจีนวะ เอ้ยหมาแม่งไอหมาเห่า
ใช่ไหม
ไอ้ตอนนี้รู้ไหมผมจะเล่นอะไรรู้ไหมคุณ Cenzgod
เล่นอะไรวะเล่นคนเหรอ
กูจะเล่นไอ้ปืนยิงรัวๆ
เฮ้ยสไน
เบิร์นที่อะไร
สไนวะลูคัสเอาไหม
ปืนเฟนิกซ์
อ๋อ เฮ้ยเชี่ยไอ้กู อ๋อเพื่อนเราใช่ไหมเออ
จะใช้เฟนิกซ์ตอนนี้จะใช้เฟนิกซ์
เตอร์
เฟนิกซ์โลสุด
ดูเตอร์ดูสไนที่เราชื่นชอบเตอร์ ที่มึงชอบ
DLQ เหรอ
เอามาเลข
ไปเก็บ airdrop อีกฝั่งนึงตอนนี้วงกำลังบีบ
เอานี้มา
วู้
นะตอนนี้
เอานี้
โอ้ยวงมันบีบมา กลัวจังเลย
บทนี้วงแรงมากๆแต่ว่าเราตายเกิดก็ไม่ต้องกลัว
คุณหมาแม่งก็เห่าเยอะชิบหาย
คนหรือหมากันเนี่ยเมื่อกี้หมา
คุณหมา
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ย
เราไปกันฟาร์มเข้า
เดี๋ยวกูจะกระโดดลงไปเลย
ไม่รอ มันจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
เฮ้ยอ๋อมีบินอยู่ โคตรเท่
เท่กว่า Free Fire เยอะเป็นไงล่ะเห็นไหมว่ามึงติดกับ Free Fire กัน
ไม่ Cyber Hunter เท่กว่าบินได้ด้วย
อือหือ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเซน
อะไร
ดูฝั่งซ้ายดิรถอะไรวะ
โคตรเท่อะรถอะ
ไปแล้วกันฝั่งเราดีกว่า
บอสเกิดยังบอสเกิดยัง
airdrop ตกเราพอดี
บอสเกิดยัง
เดี๋ยวกูขับรถไปรับพวกมึง
บอสยังไม่เกิดใช่ไหม
คน
ตาบอสเกิดยังวะ ขอยัง
กูขับรถมารับพวกมึงแล้ว มาเร็ว เออ ชน
ตาคนตาเต็มเลยเต็มเลย
เดี๋ยวกูขับไปชนให้
สองตัว
Airdrop
คนสองตัว
คนสองตัว
เดี๋ยวจะไปเอา shotgun ก่อน
ปังอุ้ยไม่โดนไม่โดนมันหลบ
เดี๋ยวกูขับไปช่วยเซนก่อนนะ
ปังอุ้ยแตกแตกใครฆ่าวะ
แตก
มึงไงค่ะ โอเคตายหมดเลยใช่ไหม
ยัง
ขึ้นมาเซนขึ้นมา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 เร็ว
มาเอา airdrop มาเอา
รู้กูเจ็บ
airdrop
ช่างแม่ง
ก่อนที่วงมันจะแยก
กลัวอะไรอ่ะแย่งรถแย่งมันทำไม
นี่ไง เอาแตกเลย
รถแย่งมันทำไมอ่ะ ไหนว่า airdrop
บูม แตกเลย
หลวงพีเตอร์วิ่งล้างคนเดียว
ยิงมาเลยพี่น้อง
เขาได้ค่าหนึ่ง
มาใครจะขึ้นรถมาลี โอ้เพื่อนเราเยอะจังวะ
มาเลยครับพี่
เพื่อน20 คนทีมเรา20คนทีมมัน20เราสู้แบบทีม
ขึ้นเลยครับพี่ เตอร์มึงอย่าขับสายดิรถอะ
ไอ้ตามมาเร็วเร็วขึ้นมาเลย
ไม่เดี๋ยวกูวิ่งบวกพื้นดีกว่า
วิ่งบวกพื้น เดี๋ยวกูไอ้เซนแบบไอ้เซนมึงไปนั่งหลังแล้วมึงก็
ถนัดกว่า
ไล่ยิงเลย
นั่งยังไงอ่ะ
กดสลับตรงนี้
อ๋อนี่
ไปนั่งข้างหลังแล้วมึงก็ยิงเลย
ถนัดวิ่งบวกมากกว่า
ยิงด้านหลังเหรอ
อืม
มันอยู่ไหนกันนะนี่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  เอาหาย อ๋อนี่นี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ๊ยต้องยิงไม่โดน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิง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 ไม่ได้แล้วกูว่าไม่ได้แล้วเออ
แตกใครฆ่าวะ
มึงไปเอามึงไปโด้ง
51 ต่อ 29
ไปโด้ของมาเร็วไปโด้ของมารีบไปโด้มา
มันอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง มีอะไรบ้าง มีปืนไหม
มีแค่กระสุน
เฮ้ยก็ขึ้นมาเถอะ ใครเรียกไอ้ดอกปะ
โดนยิงพี่น้อง
เฮ้ยกูเห็นคนละเส้นข้างหน้าเราเฮ้ยกูชนเพื่อนนี่ไง
ปั้งแตกกูฆ่าสไนก่อน
โอ้ยโดนทนายต่อยโดนทนายต่อย
เฮ้ยวงมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วหนีหนี
อย่างกระตุกเลยตอนนี้นะ
กูว่าอยู่บนรถไม่ปลอดภัยแล้วว่ะเตอร์
เฮ้ย โอ้โหเหี้ยข้ามไปไกลชิบหาย
อยู่บนรถไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ
อย่าไปเลยเตอร์อย่าไปเลย
เตอร์อยู่บนรถไม่ปลอดภัย
มัน
เอาให้มัน
แล้ว
อยู่ไหนวะ
ตาย
อยู่บนรถไม่ปลอดภัยแล้วเตอร์
อย่าให้มันเหลือ
ปลอดภัยสิมึงก็ลงไปเลย
ไม่หายมันหาย
นั่น
80 ต่อ 42ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันมี42ใช่ไหม
อืมใช่ใช่เออเจ็บเจ็บเจ็บมาลงก่อน
ระวังมันตุยหลังนะมันโดดขึ้นมาลงมาได้
มันอยู่ไหนวะโอเค
เฮ้ย มันอยู่นี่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  มันอยู่นี่มันอยู่ข้างในนี่มันอยู่ข้างในบ้านนี้ รู้มันอยู่ข้างในบ้านนี้รู้
อู้เต็มเลยเต็มเลย
ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย กำลังบู๊ใส่อยู่กลางโซนเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนวะ
พวกเพื่อนกูไป ไหนเบิด
แตกไปซะหนึ่ง
นี่เป็นไงล่ะเราโหดเกินไปเอ้ยตามมาอยู่ข้างหลังรถกู
บนบ้านหนึ่งบนบ้านมีอยู่
ถ้ากูดาวมาช่วยกูด้วยนะมันไม่มีดาวใช่ไหม
บนบ้านมีไหม
เพื่อนเยอะอยู่
อู้จะตายจะตาย อู้จะตายจะตาย
เดี๋ยวเปลี่ยนรถแป๊บเอามอไซค์มากูสายขับรถไหม
โอ้โดนตีหลังช่วยด้วย
แม้ว่าแรง แรง
เพื่อนช่วยหน่อย
ใครตุยตรวจเพื่อนกู
ฉันจะไปตุยตูดนาย
เฮ้ยมาอยู่นั่น
โอ้โห shotgun อย่างโหดเลยนะหมดเนี่ย
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
ลองใช้ shotgun ดู
วางไอ้วอลก่อนเอ้ยไม่ใช่ไอ้วอลเอ้ยติดไฟ
นะกูได้ไป
แต่ shotgun โหดมากเลยไอ้หมดเนี่ย
อุ้ย SKS กระสุนมีน้อยมาก
เฮ้ยเพื่อน
เอาวิ่งวะ
มันอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยนี่มีคนนึงตรงนี้
ไอ้แม่สาวนินจา
เออแล้วก็นี่อีกสองคน
ตา
มันอยู่นี่อีกสองคน
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่งอุ้ยยิงไม่โดนยิง
สามตัว เยี่ยมเยี่ยม
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่โดนตัวหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ค่าสาม
มีอีกตัวมีอีกตัว โอเคแตกแล้ว
มันอยู่ข้างบนนู้นมันอยู่ข้างบนนู้นมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ตอนนี้เราคลองเซิร์ฟนะฮะ
อีก10 คิวอีก10 คิวอีก10 คิว
มันซ่อมรถไม่ได้เลยเหรอวะ
อีก10 คิวอีก10 คิว
10 กิว
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเหลือกี่คิว เหลือเยอะใช่ไหม
มันอยู่นี่หนึ่งแล้วมันก็อยู่บนเขาหนึ่งตามันอยู่บนเขาหนึ่ง
ตายหมดแล้วชนะแล้วเราชนะแล้ว
เย่ ลิ้นยากจังวะ
ง่ายจะตายไปโอ้โหนะฮะ เราได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ที่อะไรไม่รู้
ได้ที่สามได้ที่สาม
กูได้ที่15
ของเขาเราเต้นด้วยหน่อย
ฮะ
เขา
นี่สองฮะ เซนอยู่ที่12
เย้มึง
โอ้14 คิวน้องๆ
อีกตาไหมนะอีกตาไหมมา เจอไปตาที่สองเลยครับ
เดี๋ยวไปเล่นขอเปลี่ยนปืนก่อน ขอเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึง
เปลี่ยนปืนอะไรวะเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
แต่งปืนก่อน
มันเปลี่ยนได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวขอแต่งปืนก่อน
แค่แต่งปืนเนี่ยนะ
ใช่ ใส่ของผิดไงมันก็ทำให้มันปืนมันแย่ได้แหละ นี่เนี่ยใส่ถูกอันละ เมื่อกี้ใส่ผิดอัน
ทำไมในมือเป็น AK วะตา
ก็กูใช้ AK AK กูเป็นปืนหลักนะ AK กู
แต่โคตรเท่ มาเริ่มเลยเริ่มเลย
แต่ว่าถ้าจะบวกแบบนี้ต้องใช้ปืนโหดๆยิงแบบ
เริ่ม
ไอ้ตากูเหมือนว่าแบบ
รัวๆ
Battle Royale เนี่ย กับ Multi เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
ทำไมไม่เหมือนกัน
เพราะว่าตอนยิงอ่ะ
ปืนมันจะ ปืนเวลาใช้มันจะคนละอย่าง
มันจะอึดกว่ากันใช่ไหม มันแล้วมันก็จะแหลกกว่าด้วยใช่ไหม Multi ลื่นกว่า
มันอาจจะแหลกมันอาจจะแหลกกว่าโหมด multiplayer
เฮ้ยมี
เพราะ map ใหญ่
airdrop
แบบมันใหญ่ทั้ง20 คนนะ
โอ้โหคนโคตรเยอะ
โอ เค
แม่งบวกกันมันเลยแหละ
โอเคครับตอนนี้ก็กี่คนแล้วเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ตาที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกันตานี้นะฮะ
เริ่มคอเลยดีวะตอนนี้ สเกลคืออะไร
โอ้ยมีคนแย่งหายตัว
สเกลเหรอสเกลก็คือ
ได้ หายตัว
โอเคเขาเอาสเกล
ลูกเสือ
มีคนแย่งหายตัว
ลูกเสือคือ baby tiger
เอเตอร์
อะไร
ถ้าไอ skill ตั้งป้อมเนี่ยมันน่าจะดีมากเลยทั้งหมดเนี่ย
อืมใช่
มันแต่มันไม่มีไงถ้าตั้งป้อมเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเราไม่ได้เลยดิ
เอ้ยตกน้ำเอ้ยจะขึ้นยังไงอะ
ใช่มันมีอยู่ตั้งป้อม
มันมีบันไดทางขึ้นอยู่ทางนี้เซน
โอ้มีให้ว่ายน้ำเล่นด้วย
ไอเตอร์ skill ตั้งป้อมมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะตั้งป้อม
แต่มี
มีในนี้ด้วยเหรอ
นี่ตั้งป้อม
แต่กูอยากได้หมา
ไม่จำกัด ปืนแม่งก็ไม่ร้อนด้วย damage แรงอีก
ไหนตั้งป้อมนี้ให้ด้วยเหรอ
ยิงทะลุกำแพงก็ได้
เขาไม่มีอะไรเลย
แต่มันยิงทีเดียวตายใช่ไหม
ต้องขอไปโล่กัน
ยิงประมาณ 4 นัดตาย
ก็เหมือนปกติหมดปกติสิ
ปัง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 
หมดปกติยิงนัดเดียวตายเลย
ไอ้โหมดปกติ2 นัด
แสดงว่าไอ้เชี่ยนี่มีแต่ปืนเบาลงทุกอย่างเลย
นี่ เอ้ยมีคนก๊อป skin กูวะ
ก็จะกินเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
แล้วทำไมเรามีสีคนวะ
ของมึง skin ไม่โหลด ไปเราบวกคิวเฮาไป
เอ้ยคิวเฮามาไปฉันชอบ
ลุย
เอาลุยลงเลย
แต่ในนี้กูไม่เคยเล่น
ลงเลยลงคิวเฮาลงคิวเฮา
ไหนว่าคิวเขาอยู่ไหน
นี่มึงตรงลงอย่างนี้ตรงไปอย่างนี้
เอามึงแยกแล้วเหรอ
แยกไปแล้ว
โอ้ยเพื่อนเบอร์ 4กระโปกว่ะ
ยังไงวะ
เบอร์ 4กระโปกกระโปกไก่ชิบหายเลยเบอร์ 4
ไหนว่าคิวเขา
มันไม่ใช่คนจริงอ่ะเบอร์ 4มันกระโปกโอ้ยไปลงหลัง map อ่ะ
มันกะ
เราแม่งกระโดดลงฝั่งศัตรูเลย เราคนจริงเว้ย
คนจริงไม่จริงนัง
เฮ้ยเจอสองปืนเริ่มต้น
ลุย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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเร็วๆฟาร์มเร็วๆ
นี่กูมีลูกซองด้วย
ฟาร์มแบบรัวๆเลยกดเอากดรัวๆเลย
ได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
อย่าให้มันได้อย่าให้มันได้ของ ไม่ต้องเหลือให้มัน
โอเคได้ของเยอะเลย
อย่าให้มันเหลือของเลย
นี่คิวเฮาเหรอเดี๋ยวไปดู map ในคิวเฮาดิ
แน่นี่อันนี้คือเขา
นี่ไงเซน
คิวเฮาโหมด
เข้าไปในคิวเฮาส์อ่ะ มันไม่ค่ายทหารนะนี่
มีวิสัยให้ด้วย
คิวเฮาโหมด VR เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไงเซนจำได้ไหมที่มึงตายตรงเนี้ย
เฮ้ยเรามาอยู่ในคิวเฮาส์นี่แหละ
เนี่ยแต่
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าคิวเฮาโหมดไอ้ VR มันจะสูงกว่า MP ปกตินะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันสวยด้วยนะ
ภาพกากที่ผาย
ชอบโคตรสวยเลย
ภาพกราฟิกดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันนั่นแหละคือเหตุผลที่มันแหลก ตอนนี้ก็ต้อง
ใช่ VR
การปืนรัวมีไหมเซน
กราฟิกก็สวยมากเลย VR
ไม่รู้ว่าเทสก่อน ที
ขนาดปรับต่ำสุดก็ยังสวยนะ
นี่ไงกูเห็นแล้ว มันเป็นปืน
เฮ้ยมันมีคนฆ่าทีมเราเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูต้องไปช่วยแล้วไม่ได้แล้ว
เราต้องจัด เราต้องจัดให้มัน
เฮ้ยเราจะมายืนในคิวเฮาส์ดิ
มายืนไม่ได้
ไอ้ตามาตา
เฮ้ย ACL
เตอร์มา
มีหีบด้วยเซนเมาไหมเอาหีบไหม
ไม่
เข้าวงก่อนไหม
โอ้ยมีอะไรให้เล่นด้วยเนี่ย
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เฮ้ยวง
เซนตามเข้าวงไหมนี่มึงจะเข้าวงไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าวงเข้าวง เปิดกล่องก่อน
โอเคกลับมาแล้ว
มาเข้าวงเข้าวงเข้าวง
เข้าวงเข้าวง สลิงเหรอ
เออขึ้นสลิงไปก่อน
เฮ้ยลืมใช้มีด
แล้ว ก็ค่อยโรยตัวไปอีกฝั่งฟากหนึ่ง
วิ่งไวกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น
กดสลิงเลย
สลิงไป
แต่กูมีสลิงนินจากูอยู่แล้ว
ไปที่ เฮ้ยมันจะไปทางไหนต่อเอาทางนี้ทางนี้โอ้ติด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 บั๊ก
เออนี่ไงได้อยู่ เอ้า
โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ไอ้มีคนเนี่ย
เชฟเมื่อกี้กูลอยแล้วแม่งก็ตกลงมา เฮ้ย airdrop airdrop
ไอ้ดอกไอ้ดอกมีคนใช้ไอ้ดอก
เฮ้ยแต่มีเพื่อนเราล่าหลังอยู่คนนึงนะ
เอ้ยเตอร์กลับมาแล้วเมื่อกี้ไอ้ FAK แป๊บนึง
AFK
เมื่อกี้ FAK ไปชั่วคราว
AFK ไม่ FAK
อ่ะ AFK
ไปเพื่อนเราคนนึงเพื่อนเราคนนึงอยู่นู่น
เราต้องไปช่วยเพื่อนเรา
ใช่ไอ้ด้านบนฟ้า
ไปเก็บ airdrop กันก็ได้เตอร์ไอ้ข้างหน้ามึงอะ
เห็นอยู่เดี๋ยวไปเอา
เห็น เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น
ฮะไม่เอาเหรอ
เอา ใครจะบ้าไม่เอาไอ้ดอกอ่ะ
เอาดิ airdrop ของดีนะ
กูต้องหา รถสักคันหนึ่ง
ถ้าเสียงพัดลมเข้าไหม
จะขี่ทับเหรอ
ไม่เข้า ฮะ
เดี๋ยวปิดแล้วกัน
ปิดไปเลย เห็นมันเปิดพัดลมไปเจี๊ย
ไม่ถามว่าจะเข้าไหมอุ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยแม่งเบอร์สี่ออกวงอ่ะ
บนนี้มีคนบนนี้มีคน
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
กระโปงมากเลยเบอร์สี่
ปากยัง
โอ้แตกแตก
เอาเตอร์
เซนมึงแตกก็เหรอ
เออ
ไอเซนไอเซน
มึงก็จะเกิดใหม่เซน
เกิดตรงไหนวะ
เดี๋ยวก็เกิดใหม่เซนไม่ต้องห่วง
มึงก็จะกระโดดลงมา เห็นกูไหมเซนมึงก็กระโดดลงมาตรงกูนี่แหละ
เกิดสักไก่กูโหกูเกิดไกลสุด
เอ้ยเตอร์อยู่ airdrop ใช่ไหมเตอร์
เฮ้ยมี template ด้วย โอ้โห
เตอร์อยู่ airdrop ใช่ไหม
เออมีปืนไฟฟ้าด้วยว่ะ
แปะเก็บเลยเก็บเลย
กูมีอันติไฟฟ้า
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูเคลียร์โอ้โหมันขี่ฮอมาด้วยเว้ย เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราโอเค
เอ๊ะทำไมเราไม่ขี่ฮอวะ
เออมันยิงกู
เยี่ย
นี่ไงไฟฟ้าเป็นไงล่ะเอ้ามันยิงกากจังว่าไฟฟ้านี่
มันยิงโหดนะยิงให้มันไม่แน่นเลยดี
นี่ไง headshot ไป มันต้องยิงโดนหัวใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่าเลยวะ
อยากเปลี่ยนปืนอ่ะ
ตายคนแรกอะ
มาเอาไฟฟ้ากูก็รู้ได้กูต้องการปืนรัวกูไม่ชอบไฟฟ้า มาเอาไหมเอาไหมไฟฟ้านี่
บิสสันบิสสันแมวเอ๊ะมีปืนไฟฟ้าเหรอ
เออ
เอามา
พูดมาตั้งนานแต่ไม่รู้เรื่อง
ขอ
ให้มันต้องให้ยังไงวะอ๋อนี่ใช่ไหม
เอา
ดึงลงใช่ไหม
แลกกับบิสสันแลกกับบิสสัน
ทิ้งอย่างนี้ใช่ไหม
โอเค thank you
อ๋อนี่ไงบิสันกูก็มีอยู่แหละ นี่ก็มีสองอันแล้วเออดี
มาแล้ว
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เอาไป
ไปเข้าวง
เราไปบวกกันเถอะ
แล้ว เฮเตอร์หาย
เข้าวงเข้าวง
บวกกันเถอะ
ไอตาล่องหนน่ะ
มันต้องเข้าวงก่อนดิ
ทำไมตาล่องหนได้
ไม่เห็นใครได้กับคนเลย
ไม่ทำไมเขากระโดดแล้วร่อนเหมือนในตาเนี่ยต้องกระโดดใช่ไหม ถึงจะร่อนได้
68 68
วาเลนไทน์เอ้ยเราโดนนำแล้ว
โดนนำเราโดนนำ
เราไม่ได้ฆ่าเลยอะเร็วๆโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่โอ้โหเพื่อนเราแม่งตายนอกเขตโคตรกากเลย
ดูดิใครยิงวะสอย
แม่งมีคนลงต่อหน้ากูด้วยนี่ไงแตก
เฮ้ยมันมีคนตุ๋ยหลัง
มันมีคนสอย เออ
พวกมึงตายยังนี่
ตายแล้ว
ตายแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวไปล้างแค้นกัน ไม่ต้องกูต้องเก็บนี่ก่อนดิกูอยากได้สไน
ลงที่ดีกว่า
เฮ้ยกูเจอคนหนึ่งว่ะ อยู่มุมลงไกลตรงนู้นโอ้โห
นี่เตอร์ใกล้ๆมึงก็มีมึงไม่ฆ่าวะ โอ้
อยากได้สไน
หลังมึงด้วยเมื่อกี้
ก็กูจะให้มึงฆ่าไงกูอยากแบ่งปัน
เดินผ่าน ใช่เหรอหรือว่ามึงไม่เห็น
ไม่เห็น
<laughs> ตาถั่ว เตอร์ระวังมีเอ้ยเตอร์มีคน
นี่ได้สไน
เฮ้ยกูก็เห็นเหมือนกันนะ
แตกไปแล้ว
อยู่นี่มันอยู่นี่หนึ่งมันอยู่นี่หนึ่งอุ้ยโดนยิงจะตายอย่าตายอย่าตายเออดี นี่ไงแตก อุ้ย เยอะชิบหาย ปีโป้
คือไม่โคตรสายอ่ะไม่ชอบเลย
โอ้ยบอท
ไอ้เคียบอทแม่งไปแม่งกระโดดออกนอกเอานอกเขตเฉยเลย
ไม่มีกระสุนเลยเหรอวะไม่มีปืนเลยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกบอท
นี่ไงเอ้ย
จะเล่นสไนดีๆก็มึงไม่ให้เล่น
ไม่มีสไนเลย
อยากเก็บตัวเหรอบอท
ขอสไนหน่อยเลย
ใครยิงกู
เราต้องหารถสักคันเพื่อไปเกียนฝั่งตรงข้ามตอนนี้คะแนนเท่ากัน
เจอรถแล้วอ๋อไม่ใช่เจอคนใช่รถ
นี่ไงแตกเข้าไปไอ้ตาตายแล้ว
ตาเหรอ
ใครตายนี่
เฮ้ยเรานำแล้ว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 
กูเป็นคนแบกทีมอะครับ
นำสองคิวนำสองคิว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวพลังพันยาแป๊บ
เยอะคนเต็มคนเต็ม
พลังพัญญา
กูพลังพันยาอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยฮอใคร
พลังพันยาอุ๊ยเจ็บ
ตายตาย
ฮอเราหรือฮอศัตรู
หอมไม่รู้อะ
เตอร์ตอนนี้เรานำหรือใครนำ
เรานำอยู่
ฮอเราหรือฮอศัตรูฮอศัตรูฮอศัตรู
หอศัตรูมึงก็รอดักยิงแล้วกัน กูหลอนไปหมดเลยเนี่ยนึกว่าเพื่อน กูนึกว่าเพื่อนเป็นศัตรู
เจอคนเจอคน
พลังพัญญามันอยู่ไหนวะ
ไม่มีปืนกันสักคนเลยวะ บอทไม่มีปืนเลย
บัตรแตก
ไม่ตอนมันตายแล้วมันไม่มีปืนวะตา
มันไม่มีปืนไง ตายแล้วไม่ drop ปืนนะมัน drop แต่ลูกกระสุน เอ้ยเรานำอยู่เรานำอยู่
หิวด้วยหิวด้วย ไม่หิวกูอะ
เราชนะได้แน่
ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
เอ้ยมันมีคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ช่วยกูหน่อย
กลัวอะไรอ่ะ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 
เดี๋ยว80 ต่อ 26แล้ว
68 26อะไรอ่ะให้ตาวิ่งหลอนแรกว่า
วันนี้ตาหลอนเลย
เออเนาะ69
อุ้ยอุ้ยใครมันใช้วะ
ควันระเบิด
ยิงแล้วไอ้ข้างบนแตก
เฮ้ยมันอยู่นี่หมดเลยไอ้เชี่ยตายโอ้โห
ไหนไหนไหน
กูตายเนี่ยมันอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแหละ เฮ้ยแหลกออกนอกวงเลย
ตุยหลังเหรอ โดนตุยหลังเหรอ
มันฟันมีดกี่ทีตายวะตา
แตก เอามีดฟันก็ดีนะ
ปัง หูเกิดมาเอ้า
โอ้โหเฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดช่วยด้วย
ลง ลงถึงพื้นอ่ะ
ถ้าแต้มถึง100ก่อนชนะใช่ไหม
ร้อยกว่า
ใช่แต้ม150ก่อน
ก็เจอ airdrop เจอ airdrop ลอยฟ้า
เดี๋ยวเซนมึงช่วยกูก่อน
เต็มเต็มเต็ม
อยู่กูจะลงไปเอา airdrop เลย
เดี๋ยวมึงเอ๊ะไอตามมากันกูหน่อยกูไม่มีเลือด
มึงอยู่ไหนวะ
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
เลือดกูเหลือนิดเดียวมีใครมี พลังพัญญาบ้าง
ยาเหรอ
เออกูตายอีกแล้วแม่งมันจะเล่นโหดไปไหนวะ
ล็อกต้นไม้ล็อกต้นไม้ล็อกต้นไม้
ปืนมันลากขึ้นว่ะ เราต้องกดลงเราต้องลากลงเพราะปืนมันลาก
เอากูจะไปนอกวงทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยอาร์ติกอาร์ติกเฮ้ยอาร์ติกโกอาร์ติก
อาร์ติกคืออะไรวะ
อาร์ติก
ปืนอาร์ติกไง
ไอ้ที่ว่าอาร์ติก
อาร์ติกส้มอยู่ใน airdrop เต็มเลย
อาร์ติก
เออปืนส้มใน airdrop เต็ม
ส้ม
แตก
มันอยู่ไหนวะ
โอ้
เฮ้ยมี AK47 ด้วยเมื่อกี้มาบนเพลิน
เก็บเลยเก็บเลย
AK47 นี่ไงเอามาสิเฮ้ย
แล้ว 29 แล้ว 29
บอกเลยอาร์ติกปืนเทพอะ
เรากำลังนำ
ตัวจากความร้อนด้วย
ต้องจัดสไนสอยแล้วพี่น้อง
ปังโอ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
ไปเลย
เป่งแตกไปซะ
โอ้นี่ไง headshot เออกูตายอีกแล้ว
อยู่ไหนเต้ยอยู่ไหน
มันอยู่ตรงใต้ต้นไม้แม่งชอบซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้พวกเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ตาขึ้นไปยังไงอะ
กูเห็นมันแล้ว
เต็มเลยเต็มเลยในป่า ได้เป็นคิว
เราชนะ
สุดท้ายด้วยวะ
เออเราชนะแล้ววู้ วู้เลยผู้ที่สองเฉย เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกด
ได้ที่ 11เฉย
Subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กด Subscribe ครั้งเดียวนะครับอย่าไปกดหลองรอบนะครับ
มึงพูดไป3 รอบ
เดี๋ยวมันเราไม่ใช่นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี
แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
ครับไปเชียร์เซนตด
อุ้ย
แล้วก็ตัดจบแบบหนังไทย